สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม ช่องนายช่างครับ นี่ก็สวัสดียามเย็นครับผม เจอกันหลายไร่อยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวแพนให้ดูครับ ติดสวนน้ำม่วงเลยครับ โอ้หลายไร่อยู่ครับ หลายไร่อยู่ สวนน้ำม่วงเลย ก็วันนี้ ก็มาไกลอยู่ ไป ดูนะครับ ดูรถเกี่ยว ก็ผมจะไปฝั่งนู้นไปได้ไหม พาไปดูใกล้ๆนะครับอุ้ย อยู่กับ ดี ซี หนึ่งร้อยห้าเหมือนเดิมครับ อันนี้สองคันครับผม สองคัน เจอกันครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตรงนู้นดีกว่าครับ ไม่เอาฝั่งไหนอ่ะ อยู่ฝั่งไหนวะน่ะ เออโอ้ เลยเลยครับ โฉบแล้วครับโฉบแล้วครับ มันลื่นครับมันไปไม่ได้ อ๋อเกี่ยวสองฝั่งครับ บอก มาเที่ยวหาครับมาเที่ยวหา หลังเลิกงานแล้วครับ โอ้ ดีนะเจ๊ โคเลยได้มีปลาป่ะเนี่ย นี่เขาไปเกี่ยวกับคนนะ ก็ติดเขียวหน่อยนะข้าวนี่ นี่เป็นโรคหน่อยยุบ นี่ครับมาแล้วครับสองคัน โอ้ผมจะลุยน้ำให้เลยนะเนี่ย นะครับอันนี้มาใกล้ๆเลย <laughs> สวัสดีนะครับขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะครับโอ้จะขึ้นสี่ร้อยแล้วครับเอ่อวันนี้วันที่ แปดเจ็ดแล้วครับเจ็ด ผู้ติดตาม สวัสดีผู้ติดตามด้วยครับ ในคลิปนี้ก็ ขอบคุณจริงๆครับ ก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูลงผลงานเรื่อยๆครับ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณ ก็ถ้าถึงเปิดรับรายได้ได้แล้วผมจะ แบ่งปันสิ่งดีๆให้นะครับ ไม่ไปยังไงครับ หลบเขาก่อนครับ แบ่งปันครับผม แบ่งปันครับ อยากดูอะไรครับคอนเทนต์ต่อไปผมก็จะ เอ่อเป็นแนวรถ เอ่อช่วงนี้ก็จะมีการเก็บเกี่ยว อ้อยครับ ผมก็เดี๋ยวผมจะไปถ่าย เก็บอ้อยครับ เจอกันอีกแล้วครับผม ช่องนายช่าง สี่ร้อยห้าครับโหก็ไม่เห็นมีปัญหายังไม่มีปัญหาเลยครับ เกี่ยวได้ตลอด เอ้ พันสองพันไร่แล้วมั้งสามพันนะครับ เดี๋ยวปีหน้าออกอีกครับ <laughs> พี่ไปเดี๋ยวให้พี่ไปเดี๋ยวออกอีก เห็นคอนเทนต์ สี่คันครับ คูโบต้าล้วนครับ มาตรงนี้ก็จะหวั่นๆหน่อยนะครับภาพเป็นพวกภาพพวกมันจะหวั่นหน่อย เพราะว่ามัน อยู่ในช่วงปรับปรุงแก้ไขของ ช่องของผมนะครับ นี่ครับลุยน้ำมาให้ดูเลย ให้ทีมงานคุณผู้ชมได้ดูครับ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณผู้ติดตามครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ สองคันครับวันนี้ ยืนสอง ก็จะได้ไปเยอะแล้วครับผมเห็นกองมาเยอะแล้วค่ะ โอ้ยเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วครับ ดูกันไปเพลินๆครับ เออนิ่มๆครับพี่เดียวเกี่ยวนิ่มๆครับ มันก็จะเป็นหน้าสุดท้ายแล้วครับเราก็จะล่นล่นเข้าไป ใกล้จะหมดแล้วครับเนี่ย ใกล้จะเสร็จแล้ว สองคันครับไวไม่ต้องห่วง ทันแดดทันฝนแน่นอนครับ แล้วก็ถอยไปลงเลย จบไปครับหนึ่งหน้ากระดาน ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีก ฝั่งครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับ ช่องนอนนายช่างครับ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ ฝากด้วยครับนอนนายช่างครับ